ตำนานผีบังตามีเรื่องเล่าขานกันมานานในหลายพื้นที่ของประเทศไทย เกี่ยวกับปรากฏการณ์ลึกลับที่เรียกว่าผีบังตา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนถูกวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับปิดกั้นการมองเห็น ทำให้มองไม่เห็นสิ่งงอดที่อยู่ตรงหน้าเช่นทางออกจากป่าหรือบ้านที่อยู่ไกล และแค่เอื้อมเล่ากันว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้าไปหาคาองค์ป่าในวันพระใหญ่แต่เมื่อถึงเวลาเย็นพวกเขาไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้ทั้งที่เส้นทางเดิม ควรจะชัดเจนมากขึ้นตามแสงไฟจากตะเกียงแต่ไม่ว่าจะเดินวนไปกี่ครั้งก็กลับมาที่เดิมจนเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงหัวเราะเบาๆหรือเสียงกิ่งไม้หัก มีหญิงชราผู้หนึ่งเคยเล่าประสบการณ์คล้ายกันตอนวัยสาวเธอหลงอยู่ในป่ากลางคืน และรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเมื่อเธอตั้งสติและพูดขอโทษ พร้อมบอกว่าไม่ได้ตั้งใจลบหลู่สิ่งลี้ลับก็เหมือนจะคลายมนต์สะกดออกทำให้เธอเห็นทางออกจากป่าทันทีชาวบ้านมักแก้เคล็ดด้วยการนำใบหนาดหรือพริกติดตัวไปเพื่อป้องกัน ไม่ให้ถูกผีบังตาและถ้ารู้สึกว่าหลงทางจริงๆให้ตั้งสตินั่งพักและอธิษฐานขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางเรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาบ้างว่าเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าในป่าแต่หลายคนก็ยังเชื่อในอำนาจจน ลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติอย่างแน่นแฟ้น